ครับวันนี้ก็จะมาแจกเกมมายคราฟช้างแล้วก็ภาพสวยนะครับ นี่ครับภาพสวย นี่ครับภาพสวยเลย มีเงาด้วยนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ นะครับต้นไม้อะไรครับสวยมากเลยครับ เดี๋ยวไปดูวิธีโหลดกันเลย เดี๋ยววิธีโหลดกันเลย อันดับแรกให้เข้าแอป YouTube เว็บ เอ้ย นี่ วางไว้ ผมไปเอามาจากใน TikTok นะครับ นี่ครับลิงก์ นี่ครับ อันนี้นะครับ ช่องพี่คนนี้นะครับ นี่ครับช่องพี่คนนี้นะครับ กดเข้าไปตรงนี้แล้วก็เลื่อนมานะครับ ก็กดอันนี้ดาวน์โหลดนี้เลย
เฮ้ย เฮ้ยเท่ว่ะ เฮ้ยโอ้
กดไปนะครับ มันก็จะ
โอ้พระเจ้า ทุกคนดูเพชร
นี่
โอ้โอ้ my gosh
ผมเป็นโควิดอยู่นะครับ ขอกำลังใจหน่อย แล้วก็ให้เราติดตั้งนี่กดอันนี้นะครับ ไม่ได้แตกไฟล์เลย กดเสร็จก็กด พอเรากดเสร็จก็ พอเราโหลดเสร็จนะครับ ก็เข้าแอป Google มาเนี่ย พอเรากดดาวน์โหลดนี้เสร็จแล้วนะ ก็กดมันก็กดอันนี้ แล้วคำว่าดาวน์โหลดนี่ นี่เห็นไหมก็จะขึ้นมาตรงนี้ให้เรา แล้วก็คลิกกดมัน นี่ไง แค่นี้ก็ได้แล้ว แล้วก็ก็แค่นั้นสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ